สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะว่าหลังจากหนึ่งสัปดาห์นะคะที่เรา ที่เราใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยทั้ง ปุ๋ยมูลใส้เดือนนะคะแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะคะว่า บอนสีเราเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งนะคะแล้วก็ ตัดแต่งแล้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยมูลใส้เดือนนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็แตกยอดออกมานะคะ ปุ๋ยมูลใส้เดือนนะคะกับปุ๋ยออสโมโคสนะคะที่เราใส่ไป นะคะก็แทงยอดออกมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆลองมาดู นะคะลองมาดูนะคะ ใช้สองตัวนะคะผสมกันเดี๋ยวเรามาดูเนาะ ใช้สองตัวนะคะสีก็สวยนะคะสีสด สีสดมากเลยนะคะเรามาอัปเดตกันนะคะวันนี้อัปเดตบอนสี เป็นปุ๋ยมูลใส้เดือนทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ นะคะปุ๋ยมูลใส้เดือนแล้วก็เลาะกาบออกนะคะ นะคะเลาะกาบออกแล้วเขาก็ ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆลองมาดู นี่ก็สวยนะคะมูลใส้เดือนทั้งนั้นเลยนะคะที่เห็นนะ นี่เป็นม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลแล้วก็ใส่มูลใส้เดือน นี่รัตนสินนะคะ รัตนสิน ค่ะอันนี้เป็นชายชนนะคะ ชายชนก็กำลังป้ายเลยนะคะเพื่อนๆลองมาดู ชายชนก็กำลังป้ายเลย นะคะเดี๋ยวมาดูวงนี้นะคะวงนี้สวยที่สุดเลย วงนี้ก็วันนั้นก็ เริ่มแตกยอดนะคะ แตกใบใหม่นะคะวงนี้จะสีสดใสนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ สีสดใสนะคะ ใช้มูลใส้เดือนกับปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ออสโมโคสนี่จะช่วยให้ผิวจะช่วยให้สีสดใสนะคะ นะ มูลใส้เดือนก็จะช่วยให้แตกหลอดแตกกอไว ต้องได้แสงแดดนะคะนี่ได้แสงแดดรำไรนะคะ ถ้าแสงแดดจัดใบก็ไหม้นะคะเพื่อนๆ แสงแดดจัดใบไหม้ ค่ะช่วงนี้ก็แดดก็เริ่มร้อนนะคะเนาะ แดดร้อนจัดละนะคะช่วงมีนาคมแดดร้อนนะคะ สวยงามทุกใบเลยนะคะ สวยงามทุกใบเลยหลังจากที่ ให้ปุ๋ยมูล